3จำนวน ผลรวมมันจะเป็นเลขคี่หรือคู่ มันจะเลขแต่ว่าคำตอบตัวนี้ต้องเป็นเลขอะไรเสมอ คู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเลยต้องมีจำนวนเป็นจำนวนคู่จุด เข้าใจความหมายยัง นะอธิบายยากกันนะ <laughs> ต้องนึกเอาหน่อยนะเป็นเรื่องของตัวเลขนั่นเองนะเอาละครับเพราะทฤษฎีบทที่2บอกว่าไงนะ จำนวนจุดยอดคี่ต้องมีเป็นจำนวนเลขอะไรคู่ เลขคู่จุด นะเลขคู่ เอาละครับ นักเรียนมาดูแบบหาที่2ครับ แบบหาที่2ตอบมาเลยดีกว่าดีกรีของแต่ละตัวเท่าไหร่อ่ะข้อ1พร้อมๆกันดังๆดีกรี A 3ดีกรี B เท่าไหร่ครับ3ดีกรี C ทุกคนนับดีกรีเป็นยัง อ้าวตกลงนับดีกรีเป็นยังเป็นแล้วนะดีกรี C เท่าไหร่3ดีกรี D ดีกรี E เท่าไหร่นะ2เอาละครับรวม14ดีกรีรวมคือ14แสดงว่ามีเส้นเชื่อมกี่เส้น กี่เส้น7เส้นนับซิ7เส้นถูกไหม7เปล่า เส้นเชื่อมทั้งหมดมีกี่เส้น7ถูกผิด ถูกและคราวนี้นักเรียนดู เขาบอกว่าจุดยอดคี่ตัวไหนครับจุดยอดคี่ A B C D ต้องมีเป็นจำนวนคู่จุดนี่กี่จุด4จุดเห็นไหมตรงตามทฤษฎีบทที่2ไหม ตรงเปล่าตรงนะเอาละครับนักเรียนดูข้อ2ครับ ข้อ2ให้หาดีกรีครับแต่ละตัวเลย A B C D เหมือนเดิมครับ อ่ะ A เท่าไหร่2 B C D อ่ะรวม เท่าไหร่นะ12แสดงว่ามีทั้งหมด กี่เส้นเชื่อม นับสิ6เส้นเชื่อมจริงไม่จริง จริงไม่จริง นะคราวนี้เรามาดูจุดยอดคี่เร็วจุดยอดคี่มีกี่จุด จุดไหนบ้าง B กับ D กี่จุด2จุด2จุดเลขคู่เลขคี่2จุดเลขคู่เลขคี่ ทฤษฎีบทที่2ว่าไงนะ จำนวนจุดยอดคี่จะต้องเป็นเลขอะไร คู่จุดนี่กี่จุด กี่จุด2จุดเข้าใจยัง เป็นไปตามทฤษฎีบทไหม เป็นนะและ ดีกรีตรงนี้12ใช่ไหมกี่เส้นเชื่อม กี่เส้นเชื่อม6นับที่6ตรงไหม ตรงตามทฤษฎีบทที่1ไหม จำนวนดีกรีจะต้องเป็นกี่เท่าของเส้นเชื่อม2เท่าของเส้นเชื่อมนี่คือทฤษฎีบทที่อะไร1ตกลงเรียนแล้วทฤษฎีบท1บท2เข้าใจยังคืออะไร นะโอเค อ้าวต่อไปข้อ3อ้าวลงมือครับดีกรี A A เท่าไหร่นะ2 B 4 C D E โอเค รวม14ดีกรีรวม14แสดงว่ามีกี่เส้นเชื่อมครับ7เส้นเชื่อมนับสิตรงไหม7หรือเปล่า7และจุดยอดคี่จุดไหนบ้าง จุดอะไรครับ C กับ D รวมเป็นกี่จุด2จุด2เป็นเลขคู่เลขคี่ คู่เห็นหรือยังตามทฤษฎีบทที่อะไรอีกแล้ว2อีกแล้วนะ อ้าวข้อ4ข้อ4ให้หาดีกรีแต่ละจุดเลยครับ A 3 B 2 C 2 D รวม เส้นเชื่อมมีทั้งหมดกี่เส้น5เส้นเชื่อมเอาละครับถูกไหม5เส้นเชื่อมถูกไหม ดูในรูปจริงไม่จริง แล้วดีกรี จุดยอดคี่มีจุดไหนบ้าง A กับ D กี่จุด2จุดโอเคถูกต้อง เรียบร้อยนะครับเอาล่ะต่อไปข้อ2ครับ ข้อ2ใหญ่จงหาผลรวมดีกรีของจุดยอดในกราฟและจำนวนเส้นเชื่อม ให้หาดีกรีทั้งหมดแล้วก็จำนวนเส้นเชื่อมด้วยเอาละครับนักเรียนจัดการเลย ข้อ2ใหญ่ข้อ1ย่อยลงมือครับ หาดีกรีของ A B C D E เท่าไหร่บ้าง อ่ะดูรูป ทำเองก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยเฉลย ทุกคนทำเอง ลองทำเองก่อนเพราะว่าทำเองไม่จะได้รู้ว่าทำได้หรือเปล่า คิดนะคิดแล้วลองทำโอเคครับ ทุกคนลองทำนะอ้าวตอบเลย ข้อ2ใหญ่ข้อ1ย่อยดีกรี A ตอบ 3B 4C 1 D E รวม14จำนวนเส้นเชื่อมตอบ กี่เส้นครับ7สังเกตจุดยอดคี่ครับมีจุดไหนบ้าง A กับ C กี่จุด2จุด ส่วนจุดยอดคู่นี่ไม่สนใจนะกี่จุดก็ได้เลขคี่เลขคู่ก็ได้แต่จุดยอดคี่ต้องเป็นเลขคู่จุดเท่านั้น เข้าใจยัง ต่อไปข้อ2ดีกรี A 5B 3C D E F รวม ทั้งหมดกี่เส้นเชื่อม ทั้งหมดกี่เส้นเชื่อม ดีกรีรวม24เส้นเชื่อมตอบ12เรียบร้อยนะต่อไปข้อ3นะครับลงมือคิดครับ ข้อ3ดีกรี A 5 B C D E F G H รวม เส้นเชื่อมตอบ12เส้น ดีกรีรวม24นะเส้นเชื่อมตอบ12นักเรียนสังเกตข้อ3นะฮะว่ามีจุดยอดคี่คือจุดอะไรบ้าง A C E G กี่จุด4จุดเลข4เป็นเลขคู่เลขคี่ เลข4เลขคู่เลขคี่ คู่จุดโอเคไหมคู่จุดเห็นไหม นะเป็นไปตามทฤษฎีบทที่2ไหม โอเคเรียบร้อย นะข้อนี้ดีกรีรวมตอบ24นะเส้นเชื่อมตอบ12เส้นนะครับ โอเคนะครับเอาละเมื่อนักเรียนได้ เห็นกราฟบอกดีกรี บอกจุดเชื่อมจุดยอดคู่จุดยอดคี่ไปแล้วดีกรีรวมไปแล้วจำนวนเส้นเชื่อมไปแล้วนะครับผมขอสรุปนิดนึงทฤษฎีบทที่1กล่าวว่า จำนวนดีกรีรวมทั้งหมดต้องเป็น2เท่าของจำนวนเส้นเชื่อมทฤษฎีบทที่2กล่าวว่า จุดยอดคี่จะต้องมีจำนวนเป็นเลขคู่จุดเท่านั้น เข้าใจไหมมีจำนวนคู่จุด นะฮะ โอเคต่อไปข้อ3เอาละครับนักเรียนดอกจันครับ ข้อ3นี้ก็คือการนำไปประยุกต์ใช้ นี่น่าสนใจมากเลยอ่านโจทย์ นักเรียนอ่านโจทย์ข้อ3ในงานเลี้ยง ผู้ที่มาคนแรกจะจับมือกับเจ้าภาพคนเดียว คนที่มาเป็นคนที่สองก็ต้องจับมือกับเจ้าภาพแล้วก็คนที่มาคนแรก คนที่มาคนที่สามก็จับมือกับเจ้าภาพจับมือคนแรกจับมือคนที่สอง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกัน งานเลี้ยงมีผู้เข้าร่วมงาน8คน ถามว่าจะมีการจับมือทักทายกันทั้งหมดกี่ครั้ง นะ จับมือทักทายทั้งหมดกี่ครั้งจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้นะถ้าใครเรียนเรื่องวิธีนับความน่าจะเป็นมาเขาตอบเลย8คนจับมือทักทายกันตอบ8 4 2เคยเรียนยัง วิธีนับความน่าจะเป็นเรียนยัง ถ้าใครเรียนเรื่องวิธีนับความไม่เป็นก็จะตอบเลย แต่ไม่เป็นไรถ้ายังไม่เรียนก็มาดูอ่ะใช้กราฟอธิบายดูครับ1เขาให้นักเรียนแปลงปัญหาเป็นกราฟนี่คือคนที่1คนที่2อ่ะโทษที อันนี้คือเจ้าภาพนะ0คือเจ้าภาพนะ เดี๋ยว นักเรียนครับ คราวนี้ปัญหามีอยู่นิดนึงนะถ้างานเลี้ยงนี้มีผู้ร่วมงาน8คน8คนนี่รวมเจ้าภาพไหม รวมไม่รวม บางคน ร่วมงาน8คนรวมไหม นักเรียนช่วยมาร์กไว้หนึ่งรวมเจ้าภาพด้วย นะเขียนว่ารวมเจ้าภาพด้วย คือบางคนอาจจะบอกว่าแขก8คนเจ้าภาพคนนึงเป็น9ใช่ป่ะ บางคนบอกว่า8คนก็เจ้าภาพเอาด้วยเพราะฉะนั้นโจทย์อย่างนี้คลุมเครือ นะ เพราะฉะนั้นเอางี้แล้วกัน รวม แปลความไม่ตรงกันก่อนนะว่า8คนนี้รวมเจ้าภาพด้วยนะ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพคือเบอร์0นะแล้วมีแขกอีก7คนใช่ไหมเป็น8คน จับมือกันก็คือการลากเส้นเชื่อมอ่ะตอนแรกใครจับกับใครก่อน ไอคนที่มาคนแรกจับกับใคร เจ้าภาพไอคนที่มาคนที่2จับกับใคร เจ้าภาพกับคนที่1ใช่ไหม ไอคนที่มาคนที่3จับกับใคร เจ้าภาพคนที่1คนที่2คนที่มาคนที่4จับใครบ้าง เจ้าภาพคนที่1คนที่2คนที่3ใช่ไหม ไอคนที่5มาก็จับมือกับเจ้าภาพคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่6มาก็จับมือกับเจ้าภาพ คนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนที่5คนที่7มาก็จับมือทุกคนเลย เอาละครับสังเกตไหมฮะ ถ้านักเรียนดูดีกรี0ดีกรีของเจ้าภาพเจ้าภาพจับมือกี่ครั้ง เจ้าภาพจับมือกี่ครั้ง เนี่ยเจ้ามีแขกมา7คนเจ้าภาพก็จับมือกี่ครั้ง7คนที่1จับมือกี่ครั้ง ก็7ไปเรื่อยๆถึงคนสุดท้าย คนที่7จับมือกี่ครั้ง7พูดง่ายๆก็คือทุกคนจับมือกี่ครั้งหมดเลย7หมดเลย สรุปแล้วมีดีกรีทั้งหมดกี่ครั้ง เท่าไหร่นะ นี่มี8คนใช่ไหมแต่ละคนคนละ7ก็56ดีกรี56แสดงว่าเส้นเชื่อมเท่าไหร่ เท่าไหร่28นี่ฮะ จำนวนเส้นเชื่อมนี้ก็คือจำนวนครั้งในการจับ มือนั่นเอง1เส้นเชื่อมคือจับมือ1ครั้งใช่ไม่ใช่1เส้นเชื่อมคือจับมือ1ครั้งใช่ไม่ใช่ ใช่เปล่า อ้าวก็นี่ไง0กับ1ก็คือจับมือ1ครั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นจำนวนเส้นเชื่อมก็คือจำนวนครั้งการจับ มือแสดงว่าข้อนี้มีการจับมือทั้งหมดกี่ครั้ง งานเลี้ยงนี้มีการจับมือทั้งหมดกี่ครั้ง28ครั้ง แต่ละคนเนี่ยจะจับมือทั้งหมด7ครั้ง นะทั้งหมด8คนก็56 56แต่ว่า1จับกับ2เนี่ยมันนับแค่ครั้งเดียวไม่ใช่นับ2ครั้ง นะ เอาละครับนักเรียนข้อ4โอ้อ่านโจทย์เลยครับ ข้อ4เขาบอกว่ากราฟมีดีกรีต่อไปนี้1 1 4 4 6ถามว่าเส้นเชื่อมนี้มีทั้งหมดกี่เส้นเชื่อมโอ้ง่ายจังเลย นักเรียนก็หาดีกรีรวมก่อน ดีกรีรวมเท่าไหร่ ดีกรีรวม ดีกรีรวมเท่าไหร่16เพราะฉะนั้นเส้นเชื่อมตอบ8จบ คิดเองได้ไหม นักเรียนเขียนไปก่อนดีกรีรวมตอบ ดีกรีรวมตอบ16เพราะฉะนั้นเส้นเชื่อมเนี่ยจะเป็นครึ่งหนึ่งของดีกรีรวมตอบ8นะ ต่อไปข้อ5จงพิจารณาว่ากราฟต่อไปนี้มีจุดยอด7จุด ดีกรีต่อไปนี้5 4 2 2 1 1หรือไม่ นักเรียนสังเกต ทั้งหมด7จุด7จุดนี้มีดีกรีคี่จุดยอดคี่อยู่กี่จุด จุดยอดคี่กี่จุด กี่จุด3จุดเป็นไปได้ไหม ทำไมเป็นไปไม่ได้ ตามทฤษฎีบทที่2เขาว่าไงนะ จุดยอดคี่จะต้องเป็นเลขคู่จุดแต่นี่มีกี่จุด คี่จุดเป็นไปได้ไหม ไม่ได้ หรือนักเรียนคิดง่ายๆเอาดีกรีรวมทั้งหมดออกมาเป็นเลขอะไร ดีกรีรวมหมดได้เท่าไหร่ ดีกรีรวมหมดได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ17ถ้า17มีเส้นเชื่อมกี่เส้น เส้นเชื่อมเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมเป็นจุดทศนิยมได้ไหม ไม่ได้จำนวนเส้นเป็นทศนิยมไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเรียนบอก 8.5 เส้นไม่ได้นะเข้าใจยัง นะอันนี้ก็แสดงว่าอันนี้เป็นไปได้ไหมเขาถาม ตกลงอันเนี้ยกราฟนี้มีหรือไม่มี ไม่มีเป็นไปไม่ได้ เอาละครับต่อไป ก็6จงเขียนแผนภาพกราฟ ที่มีจุดยอด5จุด V1 ถึง V5 และดีกรี V1 คือ3ดีกรี V2 คือ2ดีกรี V4 และ V5 เป็นจุดยอดประชิด ลองเขียนซิว่ามีกราฟแบบไหนบ้าง อ่ะนักเรียน กราฟข้อนี้มีได้หลายแบบนะครับที่เกิดขึ้นลองวาดรูปเลย ดูนะครับ5จุดนะ V1 V2 V3 V4 แล้วก็ V5 ดูนะคำตอบข้อนี้มีได้หลายคำตอบนะฮะขอบอกนิดนึง แต่ข้อนี้เขาให้เขียนให้กี่แบบ บอกไหมให้เขียนกี่แบบ อ้าวดูเร็วบอกเปล่า ไม่ได้บอกเพราะนักเรียนจะเขียนแบบเดียว2แบบ3แบบก็ได้แต่ให้ตรงตามเงื่อนไขที่เขาว่ามา ดูเดี๋ยวผมเขียนให้ดูสักสามแบบแล้วกันนะ แบบแรกนะ เขาบอกว่า V4 V5 เป็นอะไรนะ จุดยอดประชิดนักเรียนเชื่อมไปก่อนเลย เชื่อมไปก่อนเลย V4 V5 นี่เชื่อมไปก่อนเลยนะเป็นจุดยอดประชิดนะ โอเคนะครับเสร็จไปแล้วนะต่อไป V1 มีดีกรี3 3 V1 มีดีกรี3เชื่อมครับนี่1มา5 1มา4 1มา3โอเคป่ะดีกรี3ป่ะเอาใหม่ แบบที่2 1มา5 1มา3 1มา2นี้ได้ไหม ได้นะแบบอีกแบบหนึ่ง1มา5 1มา4 1ไป2อย่างนี้ก็ได้ไหม ได้ป่ะได้ต่อไป V2 มีโทษที V2 เป็นจุดยอดคี่ V2 เป็นจุดยอดคี่แล้วก็ V3 ดีกรี2นะ V3 ดีกรี2 V3 ดีกรี2นี่1นะนี่อีก1เสร็จรูปนี้ได้ยัง V2 เป็นจุดยอดคี่ไหม เป็นนะครับอันนี้ V3 มีดีกรี2นะนักเรียนนี่1ไปแล้วนะนี่ลงมานี่อีก1แล้วกัน นี่จุดยอดคี่ไหม เป็น V3 มีดีกรี2นะ V3 มีดีกรี2นะก็เอาลงมานี่กลับมานี่ เป็นนี่จุดยอดคี่เปล่า เห็นไหมนี่กี่แบบละ3แบบ แต่จริงๆแล้วมีมากกว่า3นะ นักเรียนเขียนจริงๆอาจจะมี4แบบ5แบบ6แบบอีกเยอะแยะเลย แต่เขาต้องจริงๆแล้วข้อนี้เขาเขียนที่กี่แบบ แบบเดียวก็ได้แล้วเพราะเขาไม่ได้บอกจำนวนแบบนี่ใช่ไหม แต่ว่าถูกเงื่อนตามเงื่อนไขเปล่า ตามเงื่อนไขเปล่า ตามนะครับ เอาละครับต่อไปข้อ7ข้อ7จงหาจำนวนจุดยอดของกราฟที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ ของกราฟที่มีเส้นเชื่อม35เส้น และจุดยอด ทุกจุด มีดีกรีอย่างน้อย3ดีกรีอย่างน้อย3เอาละครับนักเรียนถ้าเขาบอกว่าเส้นเชื่อม35เส้นแสดงว่าดีกรีรวมเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ดูนะข้อ7นะ เส้นเชื่อม35เส้น ดีกรีรวมเท่าไหร่ครับ เท่ากับ2เท่าของ35ก็คือ70ดีกรีรวม70โอเคป่ะโอเคป่ะ นะคราวนี้ก็ถามว่าอะไร เขาบอกว่าทุกจุดมีดีกรีอย่างน้อยเท่าไหร่นะ3เกิน3ได้แต่ห้าม ต่ำกว่า3แล้วก็ถามว่าให้หาจำนวนจุดยอดมากที่สุดที่เป็นไปได้ ให้เอาจุดเยอะที่สุดเลยนะที่เป็นไปได้ นักเรียนลองมาดู ถ้าเอาจุดเยอะๆแสดงว่าดีกรีต้องทำไม น้อยๆแล้วน้อยสุดได้แค่3ถ้านักเรียนมีดีกรี3กี่จุดเดีย ที่ไม่เกิน70กี่จุด เอา70ตั้งเอา3หารได้เท่าไหร่กี่ครั้ง กี่ครั้ง20เท่าไหร่23เหลือเศษ1แสดงว่าตรงนี้ดีกรี3เราเอาไป22แล้วดีกรี4เราไป1ดีไหม ได้ไหมเท่าไหร่ทั้งหมดเร็วคิดเร็ว ถ้าดีกรี3มี22จุดเท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละ เอาเท่าไหร่แล้ว66แล้วดีกรี4มี1จุดเท่าไหร่ละ ครบยังครบยัง ครบยัง ครบยังครบแล้วและที่สำคัญ ดีกรีคี่ ต้องมีจำนวน อะไรจุดนะ คู่จุดเป็นไปตามกฎหรือยัง เป็นไปตามกฎหรือยังเป็นแล้วแสดงว่าข้อนี้มีทั้งหมดกี่จุด กี่จุดครับ กี่จุดครับ กี่จุดครับ23จุด แสดงว่าจำนวนจุดที่มากที่สุดเป็นไปได้คือ23จุด มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนี่คือมากสุดนะ ถ้าน้อยน้อยกว่านี้ได้แต่มากกว่านี้ไม่ได้ งงไหมครับนี่งงไหมครับ งงไม่งง ก็คือเขาให้นักเรียนแบ่งดีกรี70ดีกรีเนี่ยแบ่งออกเป็นดีกรี3เนี่ย22จุดดีกรี4อีก1จุดแต่อย่าลืมดีกรี จุดยอดคี่จะต้องมีจำนวนเป็นอะไรนะเลขอะไรจุด เลขอะไรจุด คู่จุด เข้าใจป่ะ ทันไหม ทันไม่ทัน ทันไม่ทัน เรียบร้อย ต่อไปข้อ 8 จงพิจารณาว่ากราฟจะมีจุดยอด 13 จุด เส้นเชื่อม 31 เส้น จุดยอด 3 จุดมีดีกรี 1 จุดยอด 7 จุดมีดีกรี 4 พร้อมให้เหตุผล เอาล่ะครับ เรามาดูซิว่าภาพเป็นยังไง นักเรียนเขาบอกว่าเส้นเชื่อม 31 เส้นดีกรีรวมเท่าไหร่ เส้นเชื่อม 31 เส้น เร็วตอบดีกรีรวม ดีกรีรวมเป็น2เท่าของเส้นเชื่อมเท่าไหร่ 62 เอาละนะ เอาละนะคราวนี้เขาบอกว่างี้ครับ มีจุดยอด3จุด ที่ดีกรี1 3จุดดีกรี1ดีกรีรวมที่62ใช่ไหมดีกรีรวม62ใช่ไหม3จุดดีกรี1นะดีกรี1นะ แล้วก็มี7จุด ดีกรี4ดีกรี4นะ เขาบอกว่ามีทั้งหมดกี่จุดนะทั้งหมดรวมหมดอะ ทั้งหมดมีกี่จุดนะ13จุดนะทั้งหมดมี13จุดนะฮะ แสดงว่าตรงนี้อีก3จุดนี้ใช่ไหม อ่ะอีกทีนะทั้งหมดกี่จุดนะครับนักเรียน13นี่เท่าไหร่ละนี่กี่จุด3จุดนี่กี่จุด7 3กับ7เป็น10ขาดอีกกี่จุด แสดงว่าตัวเลขตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บวกกับตรงนี้รวมกันแล้วต้องได้อะไร62สังเกตนะข้างหน้านี่รวมแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ฮะ31แสดงว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมอีก3กล่องนี้รวมกันต้องได้อะไร นี่3กล่องนี้ต้องรวมกันได้อะไร31นะ31นะ31แสดงว่า3จุดที่เหลือรวมกันต้องได้31นะ31นะ เอาละครับคราวนี้31เราจะแบ่งยังไงดีล่ะ 31จะแบ่งเป็นอะไรดี เขาถามว่า พร้อมให้เหตุผลประกอบนะฮะว่ากราฟรูปนี้เป็นไปได้ไหม นักเรียนดู ถ้าเกิดตรงนี้ออกมานะครับเป็น10 10 11นี่31ไหม คราวนี้ประเด็นมีอยู่นิดเดียว รวมได้31เนี่ยถูกแล้ว แต่อย่าลืมว่าจุดยอดคี่ต้องมีทั้งหมดกี่จุด คู่จุดอันนี้มีไปแล้วกี่จุด นี่จุดยอดคี่ใช่ป่ะมีกี่จุดแล้ว แล้วอันนี้คู่หรือคี่ คู่ อันนี้1จุดเป็น กี่จุดรวมแล้วกี่จุด